สวัสดี
ยังยังบ่ทันได้สิแล้วเด้อนี่
สวัสดีจ้า ยายจามีก้า ยายจามีก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้สิพามา มาให้ตาทองเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้เด้อ <laughs>
สวัสดีครับ
ตาทอง เฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยังจ้า
สิทอดปลาเฮ็ดปลาราดพริก
<laughs>
หลายโพดบ่น้อน้ำมันข้อกันเด้อพี่น้อง ที่เอาเธอมันติดคอ คอมัน เว้ามันก็เสียงแหบๆนำ งานข่าวจากหัวหรอก อ๋อ
เท้า เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นบ่ปลาราดพริก
จ้า โอ้ยตาก็บ่เคยเห็นลองทดสอบเบิ่งสิเป็นหรือบ่เป็นก็บ่ฮู้นะเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาราดพริกคือเขาเอิ้นผัดอิหยัง
ผัดขึ้นฉ่าย ใส่ปลาดุก
เจ้า เจ้าสิเฮ็ดปลาหยังนี่
สิเฮ็ดปลาราดพริก กับบักพริกมาราด ทอดแล้วเอาพริกมาราดเลยเด้อพี่น้อง
อืม ยายก็ ยายก็ถ่ายบ่เป็นเห็นแต่นี่ก็เห็นแต่หัวแต่นี่ก็เห็นแต่หาง หางหยังล่ะจ้ะ
หางหางขาหางหัว อ่อนยังนะ
อืม
ปลาเด้อพี่น้อง
อืม เฮ็ด เฮ็ดกินตามภาษีภาษาตายาย อืม
แม่ เพื่ออะไร
อืม อืม อ่ะ
นี่ตำบักพริกเอาเด้อพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดหยังยายเฮ็ดหยังยายทอง
โอ้ยตำบักพริก
มื้อนี้คือบ่ใส่กระโปรงวะ
มื้อนี้บ่ใส่ดอกพี่น้อง แต่ลิปสติกก็ยังบ่ได้ทา หอมหอมไปบ้านบักหอมกระเทียมด้วยพี่น้อง
กุ๊กตาทอง พี่น้องเอ้ยโอโสภาษาเบิ่งแน่เด้อตาทองก็เว้าบ่เป็นยายก็เว้าบ่เป็นแฟนคลับทุกคนยายฮักทุกคนเด้อ
ว่าเป็นแน่ดอกพี่น้องครับว่าบ่ม่วน
<laughs>
ว่าบ่แซ่บนำ
อุ้ยแดดก็แดดแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ยายก็อยู่แต่แถวเฮือนนี่แหละเห็นบ่เขาก็ขึ้นงาม เห็นบ่งามแล้วพี่น้องงามแล้วเขียวชะอุ่มแล้ว ทุกอันนี้เด้อทุกกำลังใจทุกอย่างก็ให้เบิ่งยายแน่ยายรักทุกคนเด้อยายบ่ฮู้เว้าบ่ฮู้หยังดอก ขนาดขนาดอันนี้เด้เท่านี้ขนาดสามโมงเลยเนาะเท่านี้โอ้ยยังแดดแห้งซ้ำนี่เป็นหยังตาทอง
ที่แกะผักสะอมหูผักสะอมทอดใส่ไข่พี่น้อง
เฮ็ดทั้งสองอย่างเลยนะ
จ้า
<laughs> อ้าวอ้าว
รถลวกอีกนั่นเห็นบ่โอ้ยมาอยู่กับไผ่กับน้ำมันมาให้นั่งอยู่ใกล้ๆเนาะพี่น้องว้าวนั่นโอ้ย
มันบ่ถึงโดยเสา
บ่ไหวแล้วเด้อได้นาฬิกาหน้าลิจิตนี่บอกโอ๊ยบอกว่าระยะสวงโอ้ย
ถ้าพริกเลย
พริกกระตั้มไว้แล้วล่ะพี่น้อง
เออ
นั่นว่าจะต้าจากหัวตัวเนาะพี่น้องขนาดคนคนทั้งทึ่งยังถือมันน่าใจยับมานั่งติดใจไก่
คือคือกินหลายอย่างเลยแท้ท้องเท่านี่เอิ้นพี่น้องกินนำ
หลายอย่างกวนไฟ
เอาตาทองเอามันเหลืองแล้ว
เหลืองแหลกตักเลยพี่น้องแต่ซ่อนเฮาเออจะมาติดอันใดเลยตักบอกขึ้นเลย
เป็นบ่
เป็นแน่มันบ่แรงเลยเล่าแล้วล่ะเคลื่อนออกมาแล้วเด้อพี่น้อง เจียวเจียว
อ่า
เทียมก็บอกพริก
<laughs> ก็ใส่น้ำมันอยู่ที่เท้าเฮ็ด <laughs> เฮ็ด
ใส่ละเนาะ
<laughs> ยายยายก็บ่เคยเฮ็ดกินเลยนี่ เกลือ เอาน้ำนั่นไหม เออ น้ำน้ำตาลใส่นิด
โอ้ย
ๆอันนี้เอาช้อนช้อนผงก็ได้ช้อนผงก็ได้ช้อนผง
สอนก็บ่เตรียมมา โอ้ย ใส่ใส่ตัวนี้พร้อมเลยผง น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
ซอสปรุงลงไป
คนก่อนละ
<laughs> อ๋อนั่นใบมะกรูดใส่น้ำหอมใบมะกรูดใบมะกรูด หนุ่มบ่อยู่ในนั้นแหละ อืมหอมห่วยๆเลย อืม
ขาดได้เนาะพี่น้องเอ้ย
ใบมะกรูดลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยใส่หอมไม่ข้นเอาใบมะกรูดเออ อร่อยได้ <laughs>
ใส่ มันหอยก่อนจักหน่อย
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาตักเอา กินกับยาย
ใส่ซอส
ซอสลงไปนิดๆ
อีกหน่อยหนึ่ง
<laughs>
ใส่น้อยหนึ่งด้วยพี่น้อง
จะมันจะได้สดจะมันจะได้แซ่บ มีรสมีชาติ
พอพอทำ
<laughs> เอ้ยจาม
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมแล้วพี่น้อง
จามเหนียวแตกเหนียวแตนพี่น้องเอ้ยตาทองเฮ็ด
ใส่เนี่ยใส่ผักขึ้นฉ่ายยังใส่เนาะ
ได้เลย
แล้วล่ะเด้
อืม สุกแล้วใส่ผักขึ้นช่ายต้นหอมลงไป เขาเรียกว่าอะไรเท่า ผัดอะไร
ตา ราดพริก
<laughs> ว่าหลายทีกระจางหนึ่งโอ้ย
โอ้ยกับผัดปลาราดพริกตัวนี่ใส่พริกแหม
<laughs>
เอิ้นป่าหยังสั่น
เขาเอิ้นพัดหยังเขาเอิ้นว่าพัด
ผักผัดปลาดุกคืนชายบ่
พักคืนใช่
ผัดผัดเว้าหยังก็บ่เป็น
<laughs> หัวมันก็ลงหน้าลงหลังเนาะคนเฒ่าเนาะเฮ็ดจะได้ก็ กินไปเป็นตัวพี่น้องเอ้ยมาตักเอาเด้อมาตักเอาเด้อ
ของใส่พริกว่านั่น ใส่พริกว่านั่นป้านว่าบ่ว่าผัดปลาราดพริกกับปลาราดพริกอยู่นี่
เออกินกับยายก็ได้ เออ
เบิ่งสีเบิ่งสีสันมันเด้อพี่น้อง
ตักออกไปกิน โอ้ยสีสันมัน มามามา
ขนาดว่าผักคืนชายเนาะพี่น้องบักพริกแดงจึงคืนอยู่
<laughs>
เอาแล้วเราพี่น้อง
อ๋อ
ใบไข่บ่
เอาเอารสดีมาเถอะ
ใบไข่บ่วะ
เปิดได้นั่นเปิดได้นั่น
หมดเปิดกับตัว ใบไข่มา
ตีไข่ใส่ โดดผักสะอม เอารสดีมาเท่า ไก่สามหน่วย กินตายาย ทุกคนทุกแฟนคลับ โอ้ย โอ้ย หมดอาจจะทั้งหมดทั้งห่อเลยดิ
โอ้ยมันเหลือน้อยๆเนาะพี่น้อง ตีคอเลย ยายกุ้งตัวนี้ ยายลาสนัดทั้งกุ้ง
เอาข้างข้างหม้อก่อน ข้างหม้อข้างหม้อให้สดกัน ค่อยกินค่อยไปผงชูรสนิดๆแต่ผงชูรสดูว่าใช่รสดีไหม อ่ะพี่น้องเอ้ยก่อน เอาซอสมาให้แน่หน่อย นิดเดียว
ซอสมันต้องใส่ซอสภูเขา
โอ้สุดซอสนั้นแหละก็
ซอส ขาวนี่นะเอา
เออใส่อยู่ขาวนิดๆ
เบิ่งที่ละ อันจักถวยอันใดจะถวยอันใดพี่น้องผลออกมาก็สั่นก้องจริงๆ
<laughs> จะทอด
โอ้ย
ข้างเลยเช้าเออ โอ้ยอือใหญ่กันหมดอย่างเนาะ
น้ำมัน
เดี๋ยว
โอ้น้ำมัน
เออเทลง
ใส่มันหอ
เออ เอาเคลียร์ไป
เกียจังไดอีน้อบัดนี้เนาะ
เออ
เกียจังซี่นะ
เออเออ อืม พริกเบิ่งมานี่
มันบ่ฮู้พริกจิ
อืม
พริกข่อยพริกมันก็หยอเนาะ ยายพริกยายก้นพริก ยายนี่พริกแห้งได้ก็ได้เด้อพี่น้อง
อืม
ยายพริกเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบดีอยู่เลย โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อนี่ตำกะปิอุ้ยถือกันคักหากยายบ่ได้เฮ็ดกะปิยายสิ แจ่วกระป่นให้ตาทองแจ่วกระป่น ทอดกินกับข้าวซื่อๆ
เฮ้ยหัว
เบิ่งก่อน
เผ็ดแห้งเนาะพี่น้อง
พริกก่อนก็พริกสิว่าเฒ่า
เฮ้ยเผ็ดเป็นอยู่ตัว
เอาเอา
อาจารย์ใส่เลยพี่น้องนี่แป๊บ แจ๋วอ้าว
เดี๋ยวมามามาเด้อพี่น้องมาเด้อน่ากิน
ช้อนใส่
น่ากินบ่นี่พี่น้อง นี่ นี่ <laughs> ตัวนี้ น้ำพริกถ้วยเก่าแต่เมื่อคืน
เมื่อว่าสิยับผีมาจังหน่อย เอาหลายบ่ เอาสิบขีดคือโมบ่
มาเด้อจ้ามากินข้าวจ้ามาเด้อวันนี้จ้า
มากินข้าวเลยพี่น้อง สวัสดีครับ กินข้าวแล้วลูกวิทย์เจอน้ำ
มาทุกคน
ตาด้วยอยู่ใส่มากิน
แฟนคลับ แฟนคลับทุกคน
แฟนขับน้ำ
โอ้ยบอกจุ๊บปุ๊ดจุ๊บปุ๊ด
อยู่แฟนขับมามากินเลยจ้า
เยี่ยมเยี่ยม แซ่บแซ่บ แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมากินด้วยกัน กินให้ยาย ยายแซ่บอยู่เด้
จักใหญ่จักตาเนาะ ไม่ได้พ่อไม่ได้ไม่ผ่าน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เปิดพัดลมมาจะพัดจะฟ้องมาได้แห่พัดในที่ตา หันไปนางครอบคือ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวด้วยกันเด้อ สุขสุขไป
น้ำมาเลยน้อง หืม มันมาถึงมาหนาตอนที่นี่
อืม แต่ก็บอกพี่ตัวเก่าเนาะเจ้า
เราพกมาของเก่าเนาะมาของใหม่เอามาเลยตัว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอามือตุ่นเลยพี่น้องเลย
อืม อย่างนี้ละมือ
นำบับได้ก็คือมองวัง ลุกเข้าไปปั๊บเสียปั๊บเลยพี่น้องเลย
น้องฟังก่อนหัก
หักหักโอ้พี่น้องเดี๋ยว
อืม
กลางมาให้มาว่าอ้าวเขาให้กลางเขาหักกลางอะกินกลางนะพี่น้อง
หักกันก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
หักแล้วก็มาหักแต่ไทย แล้วซีนกินแต่เจ้าของ
เดี๋ยวพี่จะกินได้เปล่า กลางมาก ล่มก็ล่มแม่
ผมก็เขาเอินกินเขากินไปป้านเวลาที่น้อง จงแต่หัวไว้กู้เวลา แล้วแต่มือหลังเขาแก้ผ้าหลุดเหลือแต่หัวเขาหลุด
เอาเอาหัวไปรถ
หัวเขาหัวโพดเวลา ดูสิ
เพิ่น
คนงามที่น้อง
ว่าเออเพิ่นให้เชื่อความที่เราเขาจมหัวใหญ่ว่า
คนได้กินหัวใหญ่เลยเนาะคนได้กินใส่นะ
อืม
ใส่ก็คอ
คือกระดูกกินเนาะ
มัน
มักจะใส่ ก็หัว
มาเมื่อเราจงหัวปลาดุก
คือก้อนเท้าเลย
อืมที่ก็ตาไปละ
จะหัวไว้มัน
จงหัวไว้กินก็ได้ดอกเขาว่า
มันมา
แต่ว่ามากินแล้วหัวกับหัวโต จงหัวปลาดุกแล้ว เราว่ากินแล้วความตลอด กินแล้วมันหน่อยหรอก เดี๋ยวนี้ทานความหน่อยๆเท่านั้นพี่น้อง หืม
ขึ้นที่อะไร
ก็เลยยำมาได้แล้วพี่น้อง ก้านตาก้านง่าโคตรยำมาได้มันฆ่าข้อนั่นแหละ
น้องสาว ก็สีมากนะ
เขามาหันก็กินมันน้อยๆหันหรอก อืม อืม ต้องทิพกลางแล้วจะมันแสบเลยพี่น้อง
ยายจะที่ด่างเพื่อนแค่นี้เด้อ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายเด้อ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ มาเด้อกินข้าวมาเด้อ กูเฮ็ดอันนั้น หลงมองนี่นี่ โอ้ย
เอาไว้เดี๋ยว
หลงหลง คอยจะควางนึงจะคอยหลงจะลงปีนปวดปีน อย่างนี้เสียงมึงเราคอยยาย จุ๊บปีเพียงแค่นี้ด้วยจ้าสวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ